ปัญหาสุนัขจรจัด เกิดจากการที่มีการเพิ่มจำนวนของสุนัขมากจนเกินไป โดยที่ไม่สามารถควบคุมการเพิ่มจำนวนของสุนัขได้ บางคนที่ซื้อสุนัขไปเลี้ยง พอเริ่มโตไม่น่ารักก็นำไปปล่อย
แต่ส่วนมากจะเป็นหมาบางแก้ว บางแก้วหมาเมียงนะหมาเมียงผสม มันจะมาเรื่อยๆหายไปพักหนึ่งมันก็มาแหมหายพักมันก็มาแหม นี่ป้าจะเป็ดไหลยับ พอปล่อยนี่หล่นหนีเต็มนี่นี่ ป้าบ่เขียนป้ายที่ว่าถ้ามึงมามึงจะมาที่มึงบอกกูกำ <laughs> ข้าไหลยับ ถ้าส่วนมากที่แบบเวลามีปัญหาปุ๊บมาฝากฝากแล้วฝากเลย หายแซบไปเลย
อันนี้มันเป็นหมาไม่มีเจ้าของนะ ตามที่ป้า เนี่ยนะประสบการณ์ป้านะ ปัญหานี้มันเป็นปัญหาแบบโลกแตกอะ คือเรา วันนี้เรา จัดการได้ จัดการปัญหานั้นได้แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็มีปัญหาอีกอะคือมันไม่รู้จักจบคือคนที่ทำไม่ใช่คนคนเดียว เนาะมันก็มาเรื่อยๆอาจจะเป็นคนใหม่คนเก่าอะไรไม่รู้นะ ใช่ไหม
สุนัขจรจัดส่วนใหญ่ไม่ได้รับการทำหมัน ทำให้มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น ส่วนมากสุนัขจะถูกนำไปปล่อยแถววัด ตลาด หรือบริเวณสถานที่รับเลี้ยงสุนัข
เป็นหมาแบบว่าจรจัดนะเป็นแบบว่าที่ว่าเขา
เล็กๆก็รัก
แบบว่าเล็กๆเขาก็รักนะพอโตมาเขาแบบว่ามีแบบว่าซื้ออาหารซื้ออะไรมันก็มากเนาะค่าใช้จ่ายก็สูงใช่ไหมเขาก็เลยทิ้งขว้างแล้วก็เขาก็พาไปปล่อยวัดมั่งอะไรมั่งนะ บางครั้งเขาก็ปล่อยข้างถนน
บ้านเรามันเยอะเนาะ บ้านเรามันเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็มาจาก ไม่ใช่ว่าคนไม่ได้อยากไม่อยากเลี้ยงอะไรเงี้ยนะมันมีไม่รู้มันมาจากไหนมันมีอยู่ก่อนแล้วอะเนาะบางทีเขาก็ช่วยกันเลี้ยงแต่ว่ามันเยอะอะเพราะว่าหมาจรจัดส่วนใหญ่ มันจะแข็งแรง มันแข็งแรงแล้วทีนี้มันก็ออกลูกก็ทีออกทีละเยอะมาก แต่พี่ว่าที่จริงอะ ในแต่ละตำบลในแต่ละเขตอะ ควรจะมีเจ้าหน้าที่ที่ว่าต้องคอยดูคอยทำหมันคอยฉีดยาคุมอะไรอย่างเงี้ยให้มันจะได้ลดปริมาณลงเนาะ ยิ่งมันไม่ค่อยมีอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไปขโมยของขโมยกินอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหา
ปัจจุบันปัญหาสุนัขจรจัดยังไม่สามารถแก้ไขได้ และยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ กานต์ชนก กุลท้วม สำนักข่าว New Generation New รายงาน